ล่าสุดแม่ฮักใจดีมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบ้านทา คันเฮ็ดกับข่อยจังซี่ข่อยบ่อยากโก้แล้วล่ะ
เอาแนวใดพยาผาน
โอ้ย แต่งตัวก็แต่งตัวลื่นกับบ้านลื่นเมืองเขาโพดเนาะเจ้าเนาะ
เอาแต่งตัวลื่นบ้านลื่นเมืองจังใดพยาผาน
แอดมินพี่น้อง เจ้าของช่อง เจ้าคืนเบิ่งเอา
เอามื้อนี้ขอทักทาย FC แฟนคลับทางด้านของศิลปินภูไทของปู่วี ปู่วี พญาคำผาน
ครับผม
ล่าสุดเรียกว่าน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทเจอบิ๊กเซอร์ไพรส์จากแม่ฮักใจดี บ่ประสงค์ออกนามพร้อมพญาคำผาน
เซอร์ไพรส์อีกแล้วบ่
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว เป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์มอบรถตู้คันใหญ่ให้หลานชายว่าซั่นเถาะเพื่อใช้ในการเดินทาง
ครับ
ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านของน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทสตอรี่นี่แหละ เพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง พญาคำผาน
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องคอปเตอร์ ที่มีแม่ฮักใจดีบ่ประสงค์ออกนาม มอบของขวัญชิ้นใหญ่เป็นรถตู้ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพตลอดทุกเส้นทางนะครับ อนาคตข้างหน้าอีกยาวไกล ชีวิตพลิกผันได้ตลอดเวลา ได้รับโอกาสแล้ว ขอให้ตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุด พัฒนาเจ้าของตลอดเวลา เชื่อฟังคำสอนของคุณปู่วี และคุณย่านวย อย่าลืมคนที่คอยสนับสนุนและเคียงข้างตลอดเส้นทาง โตเฮากำหนดได้ว่าสิเฮ็ดชีวิตให้เฮาก้าวหน้าหรือถอยหลัง แม่ๆ เป็นกำลังใจให้เสมอ น้องคอปเตอร์วงศิลป์ ศิลปินภูไท
ครับผม
โอ้โห เรียกว่ามีการโพสต์รูปพ่อใหญ่ผาน เป็นคุณปู่วีนี่แม่นบ่ กับหลานชายเพิ่น รถตู้คันสีขาว รถตู้คันสีขาวพ่อใหญ่คำผาน
ครับ ติดสติกเกอร์พร้อมเลยพี่น้อง
ติดสติกเกอร์พร้อม
และก็เขียนสติกเกอร์พร้อม
น้องคอปเตอร์
น้องคอปเตอร์พี่น้อง โอ้ อยากมีโมเมนต์แบบนี้เด้
ถือว่าเป็นพลังรักของพ่อฮักแม่ฮักที่มีต่อศิลปินอีหลีพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
บิ๊กเซอร์ไพรส์เพื่อใช้ในการเดินทางจังซี่แหม ศิลปินมีรถใช้เป็นส่วนตัวเจ้าของสิก็ถือว่าสะดวกสบายหลายอย่างว่าซั่นเถาะ
ครับ แฮ่งเป็นรถตู้
ด้วยความฮักนี่ล่ะ แฮ่งเป็นรถตู้ เพราะว่าตั้งแต่ชุดหมอลำนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วเด้พ่อใหญ่คำผาน
ลังชุดจังซี่
แม่นค่ะ
เออ ใส่สิกินนอน รถนี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบแล้ว หมอลำกับรถนี่ติ รถเหมือนบ้านเด้
ค่ะ
เออ หมอลำนี่คือผู้อาศัยพุ้นเด้ กินนอน แฮ่งเป็นรถ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ศิลปินมีชื่อแม่นบ่ มีรายได้พอสิเฮ็ดรถนอนได้นี่ เพิ่นสิเฮ็ดรถนอนเลยเด้ เพราะว่ามันกินอยู่หั่นนอนพักผ่อนอิหยังอยู่หั่นเบิด
จอดอยู่ไสก็พักอยู่หั่นได้เลยบ่ต้องไปหาห้องพัก
แม่น
บ่ต้องไปหารีสอร์ทแม่นบ่พ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
อ้าว แล้วบ่แม่นเฉพาะแม่ฮักมอบรถตู้ให้อย่างเดียว เรียกว่าสำหรับน้องคอปเตอร์มี บ่ว่าสิเป็นมาลัยหรือว่าของขวัญอิหยังสิ เข้ารัวๆ พี่น้อง ด้วยพลังรักจาก FC แฟนคลับนี่แหละ ถือว่าเป็นศิลปินที่ เป็นศิลปินตัวน้อยที่มีพ่อฮักแม่ฮักอย่างล้นหลามคือกันเด้
แม่น
มองข้ามบ่ได้คือกันเด้น้องคอปเตอร์นี่ หลังจากที่ได้มีการโพสต์ขอบคุณ FC เนาะที่มีการมอบรถตู้ให้แล้ว น้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทนี่แหละยังออกมาโพสต์ขอบคุณเป็นชุดจากพ่อฮักแม่ฮักอีก
ชุดใดแอดมินน้อย
โอ้ หลายชุดนำกันพ่อใหญ่คำผาน
สีฟ้าๆ นี่บ่
สีฟ้านี่เพิ่นว่าจังใด จาก ขอขอบพระคุณแม่นิชา เพิ่นว่าสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่าน ที่สั่งตัดชุดหล่อเป๊ะ เพิ่นว่า งานปังอลังการให้น้องคอปเตอร์ แล้วก็ทีมแม่แอดมินคนสวยบ้านดุกดิกที่ประสานทางร้านเพื่อทำการตัดชุดนะคะ เพิ่นว่า แฮชแท็กจิตแห่งการเป็นผู้ให้นั้นยิ่งใหญ่เสมอ เป็นจังใด เครดิตภาพจากแม่เจี๊ยบบ้านดุกดิก เป็นชุดสีฟ้า
ปักลายเหลื่อมเนาะพี่น้องเนาะ
ปักลายเหลื่อม กำลังงาม กำลังงาม เข้ากับน้อง แล้วก็ตามมาด้วยชุดสีขาวอีกเด้ พ่อใหญ่คำผาน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นขอขอบพระคุณแม่แคทเนเธอร์แลนด์ เพิ่นว่า สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านที่สั่งตัดชุดนักร้องให้น้องคอปเตอร์ แล้วก็ขอบคุณแม่ตั๊กและทีมแม่แอดมินคนสวยบ้านดุกดิกที่ประสานทางร้านเพื่อทำการตัดชุดนะคะ ขอให้แม่ๆ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป เพิ่นว่า เป็นชุดสีขาวปักลายเหลื่อมคือกัน กำลังงาม
ขอจากอิหยังนี่ แม่เจี๊ยบบ้านดุกดิก
เครดิตภาพจากบ้านดุกดิกเนาะพี่น้องเนาะ แอดมิน
โอ้
บ้านดุกดิกเพิ่น
ข้อยอยากได้เด้นี่
แล้วเป็นจังใดพ่อใหญ่ผาน
ฮะ
ปู่วี ปู่วี หลังจากที่เห็นหลานชายได้รับรถตู้จากแม่ฮักแบบนี้แล้ว มีการออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง ปู่ย่ากะยินดีนำบักหล้าด้วยเด้อ เพิ่นว่าซั่น
ครับผม
มีการโผเข้ากอดหลานชายเพิ่นเนาะ พ่อใหญ่ผานเนาะ อ่ะ เป็นจังใดสำหรับน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทย ฤดูกาลนี้มาสังกัดกับปู่วี ศิลปินภูไทยเป็นปีแรกเนาะ พ่อใหญ่คำผานเนาะ FC แฟนคลับกะเหนียวแน่น ติดตามตามติดศิลปินบ่ขาดคือเก่า พ่อใหญ่คำผาน แม่นบ่ ก่อนหน้านี้อยู่กับค่ายเก่า ย้ายมาอยู่กับค่ายใหม่แล้ว FC แฟนคลับก็ตามมาคือเก่า เป็นจังใดด้วยพลังรักจาก FC พ่อ FC แม่ หลายๆ คนบอกว่าเสียงน้องแม่พ่อใหญ่คำผาน กับปู่วีนี่มีส่วนละม้ายคล้ายกันเด้
คล้ายกัน
เสียงใหญ่แม่นบ่
ใหญ่
เสียงใหญ่เสียงหอง เข้ากับอีหยังก็เพิ่นว่า
เข้ากับ
มักเมียเขาแหม
ท่วงทำนอง สังวาสทางกาฬสินธุ์
แม่นบ่
หมอลำกาฬสินธุ์นี่เสียงใหญ่
แม่นบ่ อ่ะ เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งศิลปินตัวน้อยน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทยเนาะพี่น้องเนาะ เรียกว่า FC แฟนคลับนี้ให้ความฮักความหอมมาตลอดอีหลีสำหรับน้องคนนี้ ตัวเล็ก
อยากมีโมเมนต์นี้เด้เนาะ
โมเมนต์ใดอีกล่ะพ่อใหญ่ผาน
โมเมนต์นั้น แม่ฮักบ่ประสงค์ออกนามแหม
บ่ประสงค์ออกนาม มักหลายแม่นบ่ แม่ฮักบ่ประสงค์ออกนามนี่แม่นบ่
แม่น เออ มอบหยังก็มอบให้ข่อยโลดเถาะ ขออย่างเดียว
แนวใด
อย่าให้ข่อยไปส่งฌาปนกิจก็พอ ข่อยบ่ไหวแล้ว ประกันกับฌาปนกิจนี่ข่อยยอมเลย
ซองขาวนี่พอแล้วแม่นบ่
โอ้ย
อ้าว
นี่แม่ ชุดขาวๆ นี่แม่ แม่น้อยเขาว่าสิเข้ากันกับข่อยคักเด้นี่
โอ้ มันบ่เข้ากับเจ้า
โอ้ย แม่อยากได้แบบนี้แม่
อ้าว อันนี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆ ของศิลปิน เป็นเรื่องราวดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ที่ FC แฟนคลับมีต่อศิลปินพี่น้อง
ครับ
นี่แหละเพิ่นว่าพลังรักจาก FC แฟนคลับ คือตัวขับเคลื่อนให้กับศิลปิน ศิลปินก็มีกำลังใจในการเฮ็ดงาน ในการสร้างสรรค์ผลงานว่าซั่นเถาะเป็นจั่งใดพ่อใหญ่คำผานเว้าเรื่องน้องคอปเตอร์แล้ว
ครับผม
มาเว้าเรื่องปู่วีจักหน่อย ปู่วีศิลปินภูไทเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำที่หาเบิ่งยากแล้ว เป็นท่วงทำนองลำ
สังวาสกาฬสินธุ์
สังวาสกาฬสินธุ์ แม่นบ่ ของปู่วีเนาะ ซึ่งสำหรับปู่วีนี่เพิ่นก็ได้เป็นดาราพร้อมเด้ พ่อใหญ่คำผาน นอกจากเป็นหัวหน้าวงแล้ว
เอาไปเล่นหนังไสอีกล่ะ
เอาไปเล่นหนังกับบอสโจนั่นเด้
โอ้ คายอ้อนั่นน่ะ
คายอ้อนั่นเด้ พ่อใหญ่ผาน เป็นคายอ้อ
โอ้ สุดยอด ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของวงการหมอร้องหมอลำ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีบ่หลายคนแล้วเด้ เพราะว่าคุมื้อนี้มีเจเนอเรชันใหม่ขึ้นมาหลายแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ที่รุ่นเก่าๆ นี่ก็มีแม่นกน้อย พ่อวีพ่อเอะ
ค่ะ
จังซี่นะ พ่อเปียเนาะ
พ่อดาบสอ
พ่อดาบสอจังซี่ล่ะ อันนี้คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหมอร้องหมอลำพี่น้อง แต่ว่าสำหรับน้อง
สู่รุ่น
สำหรับน้องคอปเตอร์วงศิลป์ก็มี FC แฟนคลับแม่ฮักนี่หลายพี่น้อง แล้วกันหลายกว่านี้ก็คือมีข่าวตลอด นี่ล่ะ เอ้า ว่ากันไปแต่ตัวประเด็นนี้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีกระแสในโลกโซเชียลอยู่ตลอดอีหลีสำหรับน้องคอปเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เพิ่นเล่นอยู่ไสพ่อใหญ่ผาน
อยู่ทางชนบท
ทางชนบท ทางใดล่ะ
ขอนแก่น
อ๋อ ชนบทนี่เป็นขอนแก่นบ่ ข้อยนึกว่าแม่นชนบทแม่นต่างจังหวัด บ่แม่นแม่นบ่ วันที่ 9 เมื่อคืนนี่เนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ วันที่ 9 เอาจังหวะควรไปหยัง
โอ้ย เจ้านั่นคนชนบท
เอา บ่แม่น เขาเจ้าว่าชนบทว่าจั่งซี้เนาะ เจ้าบ่ว่า
อำเภอชนบท
เอา มื้อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 9 มกราคม 2568 หมอลำศิลปินผู้ไทยทำการแสดงที่ว่าการอำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นเพิ่นว่า เป็นจั่งใด เป็นงานฟรีพร้อมตัวนี้พ่อใหญ่คำผาน เป็นงานไหมมัดหมี่ของดีชนบท โอ้
แม่น
ชนบทเพิ่นขึ้นชื่อในเรื่องของผ้าหมี่ผ้าไหม
แม่น
ว่าซั่นเถาะ ตั้งแต่กี้แม่เฒ่าพ่อใหญ่คำผานไปหาทางพุ้นล่ะ
ถ้าจังหวัดอีสาน ทางภาคอีสานนี่ ส่วนใหญ่แล้วผ้าไหมสิมีในคำขวัญประจำจังหวัดเบิดทุกจังหวัดนะ <laughs> อีหลีข่อยมาซอบมึงแล้ว แต่ว่าที่โดดเด่นอีหลีนี่น่าสิเป็นทางกาฬสินธุ์
ค่ะ
กาฬสินธุ์นี่โดดเด่นเรื่องผ้านี่แหละ ผ้าไหม ผ้าหมี่ จังซั่นล่ะเนาะ แอดมินน้อยเนาะ
อ่ะ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
สำหรับน้องคอปเตอร์ วงศิลป์ศิลปินภูไทย พลังรักจาก FC แฟนคลับที่มอบให้น้องอย่างล้นหลามอีหลีพี่น้อง
ครับผม
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยากได้มันเหลี่ยมดี
งามบ่
งาม งาม